เจริญพรคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาตมาภาพมีโอกาสได้มาทัศนศึกษาที่ เมืองเมืองหนึ่งในรัฐเท็กซัส จำชื่อเมืองไม่ได้ แล้วก็เสร็จแล้ว ผู้ที่นำมา คือโยมนิดหน่อยเขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่อยู่ของต้นไม้ดึกดำบรรพ์ก็คือต้นไม้พันปีว่าอย่างนั้น นั่นก็คือต้นโอ๊กอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ นี่ก็เป็นต้นไม้ประวัติศาสตร์ ต้นหนึ่งในบรรดา ธัญชาติทั้งหลาย เป็นต้นไม้พันปี เกือบเกือบจะเท่าอายุของต้นโพ ของพุทธเจ้าเราด้วยซ้ำไปเดี๋ยวอาตมาภาพจะพา ไปดูหลักฐาน ว่าพันปีอย่างไร เป็นต้นไม้พันไม้โอ๊กนะ อยู่ไม่อยู่ในอเมริกาโดยเฉพาะที่โซนเท็กซัสนี่จะมีต้นไม้ โอ๊กเยอะนะ เราที่เคยเห็นมา ที่เคยไปดูมา ก็ยังไม่เห็นต้นไม้โอ๊กไหนที่จะมีอายุมากขนาดนี้ได้ถึงพันปีเลยทีเดียว นะวันนี้เรามีโอกาสวาสนาดีแล้วที่ได้มาอยู่ในส่วนของประวัติศาสตร์ ได้มาชมต้นไม้ประวัติศาสตร์ เพราะว่ามีคนเขาล้มตายหายตายจากไปหลายชุดแล้วแต่เขาก็ไม่ได้มาที่นี่ นี่เขาบอกว่าหนึ่งพันปีนะ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกคงจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะ พอดีพาไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษ วัฒนาพามาก็เฉยๆนะ โอเคนี่คือถ่ายไว้ให้ญาติโยมที่พอรู้ภาษาอังกฤษอ่าน ก่อนหน้านี้ญาติโยมคงรู้ข้อมูลไปแล้วจากโยมนิดหน่อยนะพอดีโยมนิดหน่อย ไปทัศนศึกษาทาง แถบอื่น อาตมาภาพก็เลยไหวตัวมาถ่าย ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าญาติโยมอยู่ตรงนี้จะมีความรู้สึกว่า แถวนี้จะเย็นมากนะ บรรยากาศถึงแม้ว่าจะมีอากาศร้อนแต่บรรยากาศเย็นสบาย สลับกับกลิ่นของความเก่าแก่ของต้นไม้ทำให้ ได้กลิ่นสาบๆหอมๆปนๆกันมา ถ้าญาติโยมมีโอกาสมีเวลามาแถวนี้ก็เชิญได้นะมา ซึมซับรับรู้บรรยากาศที่เป็นโบราณโบราณโบราณของอเมริกา ใหญ่มากมีทั้งต้นไม้ที่เป็นต้น เรียกว่า ทุกเจเนอเรชันจะอยู่ที่นี่นะ เป็นพันๆปีสืบทอดกันมาแล้วนี่ต้นไม้เป็นปู่ของเขาแล้วก็จะมี ญาติตายายแล้วก็ลูกๆแม่ๆ เกิดล้อมรอบเป็น family tree นะอยู่แถวนี้เลย สุดยอดนะญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ ที่อยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ก็คือเป็น สถานที่ ที่เป็นน้ำนะ ก็เก่าแก่เหมือนกัน อันนั้นยิ่งเก่าแก่มากนะ ทะเลนี่ก็จะสลับมันจะมาเป็นน้ำ ขออภัยทะเลก็จะกลายเป็นภูเขาภูเขากลายเป็นทะเลจะสลับสับเปลี่ยนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้เขากำลังเป็นทะเลอยู่นะ แต่ไม่แน่ต่อไปอีก สามพัน ปี ตรงนั้นก็อาจจะเป็นภูเขา โอ้ ทำไมอะไรจะมากมาย ข้อมูลขนาดนี้ ก็มั่วๆไปญาติโยมทั้งหลายไม่พอดีไม่มี ข้อมูล <laughs> ก็พูดให้มันฆ่าเวลาไปกันนะ โอเคเดี๋ยวพาญาติโยมไปชะเง้อดู ทะเลนิดนึงชะเง้อนะโยมนะชะเง้อนะ ญาติโยมที่มี หุ่นดีแล้วคงไม่ชะเง้อแต่ถ้าเป็นพระเตี้ยๆก็คงชะเง้อหน่อย โอ้เห็นแล้วญาติโยมนู่นนู่นเห็นแล้ว เห็นพระองค์หนึ่งกับโยมท่านท่านหนึ่ง แวบๆอยู่ทางด้านโน้นนะ แม่ทะเลออกกว้างขวางเห็นได้แค่สองคนเนี่ยนะ อย่างว่าในอเมริกาญาติโยมจะ ติดธุระปาปังในวันธรรมดาไม่มีใครจะมาเที่ยวเท่าไหร่ นะมีแต่พระกับโยมของวัดใดวัดหนึ่ง มาเที่ยวกันปลอมปลแหลม นะถ้าเป็นบ้านเราถ้าเป็นทะเล โอ้โหตัวอะไรมันนึกว่าเราเป็นหนูหรือเปล่าเนี่ย มันจะมาโฉบเรานะญาติโยมหลาย นี่เป็นตัวคลีนอัพโลกเลยนะเนี่ย คือพวกแร้งพวกอะไรที่อยู่อเมริกาก็จะเยอะ ธรรมชาติก็จะสร้างระบบ ให้สมดุลกันมี แผนกตายก็ตายไปแผนกเก็บศพก็เก็บไป อย่างตัวนี้กำลังจ้องหาที่จะเก็บศพอยู่ ยังไม่ตายนะอย่าบอกว่ายังไม่ตายอย่าเพิ่งมาเอาศพไปก่อน โอเคจะต้องไหลแค่นี้นะ พอดีแบตจะหมด